สวัสดีครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่สนามบินดอนเมืองนะครับกำลังจะบินไปที่เชียงใหม่ครับผม คือผมเพิ่งมาครั้งที่สองเองครับเชียงใหม่ ก็หลักๆก็จะเป็นไหว้พระถ่ายรูปเอ่อคาเฟ่ แล้วก็ไปดูที่พักกัน ผมจะพักที่ปานวิมานแล้วก็จันทาคีรีครับ เชียงใหม่ เอ่อถึงที่เชียงใหม่แล้วครับ ก็วันนี้นะครับหลักๆเราจะไป วัดกันนะครับ เน้นวัด แล้วก็ไปหาอะไรกินตอนเย็น ตอนนี้รับรถนะครับ เดี๋ยวเราจะมุ่งหน้าไปที่วัดเกตการาม ผมมาถึงวัดเกตการามแล้วครับ ก็วัดเกตการามนะครับ เป็นวัดประจำ ปีเกิดของคนปีจอนะครับ ผมมาครั้งแรกนะที่นี่ ก็ผมเกิดปีวอกนะครับ แต่ก็ไหว้ได้ ก็จะได้ถาดแบบนี้ แล้วก็จะมีลิงด้วย ช่วยในเรื่องต่อชะตาสะเดาะเคราะห์อะไรเงี้ยครับ เสร็จแล้วครับผมวัดแรกวัดเกตการาม ตอนนี้ผมมาถึงวัดที่สองนะครับ วัดโลกโมลีครับผมก็เป็นวัดเก่าของ เมืองเชียงใหม่ครับผมตั้งแต่ล้านนาแล้วแหละน่าจะ จากประวัติน่าจะห้าร้อยกว่าปีครับผม ก็คล้ายๆกับวัดพระนางจามเทวีที่ลำพูนนะครับ การสร้างการก่ออะไรอย่างเงี้ยคล้ายๆกันเลย สวยครับผมแล้วก็ดูดิบดูเก่าดูขลังดี เอ่อวัดพระสิงห์ครับบูรณะอยู่เลยไม่ได้เข้าไปไหว้เลย มากินข้าวนะครับผมที่ร้านก้าวคาเฟ่ โบ๊ะบะมาก น่ากินทั้งสองอย่างเลยนะ ยังหวานอยู่เลยครับ นะ ยำผมมันต้องอย่างนี้ เติมพริกมาแล้วนะ ก็ยังไม่ค่อยเผ็ดมากนะแต่ก็พอละพอละมันเปลืองพริก เมนูนี้อร่อยครับ ยอพ่นไฟ บัวลอยไข่หวาน ตอนนี้ผมอยู่ที่วัดที่สี่นะครับวัดเจดีย์หลวงนะครับ เป็นวัดเก่ามากๆของล้านนาเหมือนกันข้างในสวยมากเป็นศิลปะที่โคตรสวย ในนี้ก็จะมีศาลหลักเมืองเชียงใหม่ด้วยนะครับ พญามังรายครับ พระเจ้ากาวิละครับ เราเข้าไปดูศาลหลักเมืองเชียงใหม่กัน เดี๋ยวไปไหว้พระในโบสถ์ครับ ตอนนี้ผมกำลังพาเพื่อนมาที่เอ่อ เจดีย์เก่านะครับ ที่วัดเจดีย์หลวง ใหญ่มากน่าจะเป็นช่วงต้นของ เอ่อดินแดนล้านนาเลยนะครับ พญานาคอย่างขลังครับผม ก็เป็นศิลปะล้านนาที่ผมชอบ ตอนนี้วัดที่ห้านะครับผมก็อยู่ที่วัดเชียงมั่นนะครับวัดเชียงมั่นถือเป็นวัดที่เก่าแก่ที่สุดในกำแพงเมืองเชียงใหม่นะครับ สร้างพร้อมๆกับการสร้างเมืองเชียงใหม่นะครับพ่อขุนเมงรายเป็นผู้สร้างนะครับ เอ่อพศหนึ่งแปดสามเก้าครับ เป็นวัดที่สำคัญนะครับก็เลยได้รับการบำรุงค่อนข้างดีครับผมยังสวยอยู่เลย วัดสุดท้ายของผมของวันนี้ วัดพระธาตุดอยคำครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่วิว วัดพระธาตุดอยคำครับผม ก็เมื่อกี้ผมไปที่โซนหลวงพ่อทันใจนะครับ ซึ่งเป็นโซนที่ดังของวัดนี้นะครับ เพราะว่าคนจะมาขอพรเยอะ แต่ว่าผมก็ยกมือไหว้เฉยนะครับ เพราะว่าผมเนี่ย เลิกขอพรประมาณ ห้าหก ปีแล้วครับ เพราะว่าตัวผมเนี่ยคิดว่าพรที่เหมาะสมก็จะเกิดจากคนที่เหมาะสมนะครับ คนที่พยายาม แล้วก็จะบันดาลพรนั้นให้กับตัวเอง การที่เรามาไหว้พระเนี่ยก็เป็นสิ่งที่ทำให้เรารู้สึกว่าเรามีความเชื่อมั่นในเส้นทางของตัวเองมากขึ้น ในสิ่งที่เราทำสิ่งที่ถูกต้องนะครับ ก็วันนี้ จบที่วัดพระธาตุดอยคำครับผม ผมถึงที่พักแล้วนะครับ ก็ค่อนข้างเหนื่อยนะครับผมในการไปหลายที่แล้วก็ เมาแดดนิดนึงเพราะว่าแดดที่เชียงใหม่แรงมากนะครับ เดี๋ยวมีอะไรพรุ่งนี้ก็จะ บันทึกให้ดูอีกนะครับ สวัสดีเพื่อนๆนะครับ กับเช้าที่สดใส อันนี้คือวิวจากหน้าห้องของผมเอง และนี่คืออาหารเช้าของผม นี่อันนี้อันนี้ เออนี่แหละ นี่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ย
Diyor gele diyor gele.
พอดีเจอช้างข้างทางครับผมเลยแวะให้อาหาร
อร่อยไหมครับ เลียเลียรีบกินเร็วเดี๋ยวละลายหมด
ผมแวะมาที่ม่อนแจ่มครับ หมอกกำลังลงสวยเลย ตอนนี้อยู่ในสวนที่ม่อนแจ่มครับ สวยเหมือนเดิมเลย แล้วก็สวยกว่าเดิมด้วยเพราะว่า ต้นไม้ที่ขึ้นเป็นสีม่วงอ่ะกับสีขาวอ่ะขึ้นเยอะแล้วเขาก็ปลูกเพิ่มขึ้นด้วย แล้วก็ตอนนี้ที่พักม่อนแจ่มก็ เยอะมากขึ้นด้วยครับ ดู สวย ผมถึงที่พักคืนที่สองครับ ผมพักที่ เอ่อ ปานวิมานเชียงใหม่ครับ บรรยากาศดีมาก เป็นแบบว่าไทยล้านนา โอเค ถึงห้องแล้วครับ ผมจะพาไปดูห้อง เป็นแบบว่าไทยๆผสมล้านนาชอบมากสไตล์นี้ เตียง ทีวี แล้วก็ มุมนั่ง living ครับผม มินิบาร์ ที่เป็นแอลกอฮอล์ เครื่องดื่ม ทีนี้มาดูวิวที่เขาชอบมากที่สุดที่มาพักที่นี่กัน คือวิวข้างล่างเป็นวิวป่า และที่เด็ดที่สวยก็คือจากุซี่ใหญ่ ผมกำลังอยู่ที่พูลของโรงแรมครับผม ส่วนนี้ก็จะเป็นฟิตเนสเป็นยิมนะครับ ส่วนที่ถ่ายรูปได้ดีแล้วก็สวยเนี่ย คิดว่าเป็นส่วนนี้ของโรงแรมเลยแหละ ที่ทุกคนต้องมาถ่าย เป็นจากุซี่ แล้วก็เป็นวิวภูเขา ตรงล็อบบี้ของโรงแรมครับ เป็นทรงไทยล้านนาครับ สวยมาก เดี๋ยวพาไปข้างล่างอีก มันมีสองชั้นก็จะเป็นพูลใหญ่ขึ้นมาอีกนะครับ ก็จะได้มุมนี้ นี่ แล้วก็ต้องมาถ่ายรูปเล่นกัน ภาษาจีน คือเราต้องกรอกแบบฟอร์มด้านสุขภาพของเราก่อนนะครับ ผมมาถึงห้องแล้วครับ คือเมื่อกี้ทำสปาแต่ว่าผมหลับ เลยถ่ายได้มาไม่ค่อยเยอะนะครับ ตรงนี้นะครับผมเป็น signature ของทางปานวิมานที่จะต้องมาถ่ายรูปนะครับ เราออกจากโรงแรมมากินอาหารนะครับ ที่ร้านโป่งแยงแอ่งดอยครับ ร้านดูชิลมากครับ กินข้าวครับ เอ่อตอนนี้ผมอยู่ที่ห้องนะครับ สิ่งที่ผมจะทำต่อไปนี้ก็คือเป็นกิจกรรม ที่ผมจะทำเกือบทุกครั้งนะครับ ที่มา เที่ยวที่ต่างจังหวัดก็คือการออกกำลังกายนะครับ อย่างน้อยๆเนี่ย วันน้ำดูนะครับ เนี่ย ที่น้ำเย็นมาก แป๊บแป๊บ แต่ว่า เย้ เราต้องใช้อย่างมีความสุข ถ้าถ่ายอยากจะแชร์เพื่อนก็ต้องแชร์เพื่อน เธอต้องไม่หลง นะ บรรยากาศ ก่อนที่ผมจะเช็คเอาท์ครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่แบดบอยวัลเล่ครับ หรือว่าหุบเขาคนโฉด ก็มาทานอาหารที่นี่นะครับ จองล่วงหน้าประมาณหนึ่งเดือน เริ่มกินของหวานครับ ข้าวเหนียว ลำไย ขนมถ้วยฟู โตแมง เงาะ
ขอบคุณมากครับสำหรับหนิงแล้วก็ปอที่มาเยี่ยมเยียนคุณของคนโชว์นะครับ โอกาสหน้าแวะเชิญใหม่ครับ
ขอบคุณมากคร
คัรับ
บ เป็นการกินข้าวที่ บรรยากาศสุดยอดกลิ่นหอม อาหารก็หอมอร่อยละมุนปาก จบแล้วนะครับผมทริปเชียงใหม่ก็ได้ไปวัดมาห้าวัดนะครับ ผมก็ยังชอบวัด ของส่วนล้านนาเหมือนเดิมทางเหนือครับ ชอบมากๆทั้งลวดลาย ทั้งวิธีการสร้างทั้งหน้าโบสถ์หน้าบันเนี่ยทุกอย่างเลยทรงพระทุกอย่างศิลปะล้านนาผมยังชอบเหมือนเดิมเลยครับ แล้วก็ได้รู้ตัวเองว่าตัวเองไม่ใช่สายคาเฟ่แบบคาเฟ่จ๋าคือผมก่อนมาเนี่ยผมไปดูรีวิวก็คือแบบ
รีวิวแบบเที่ยวห้าคาเฟ่หกคาเฟ่เจ็ดคาเฟ่วันหนึ่งอะไรเงี้ย ผมทำได้จริงๆก็คือสองคาเฟ่แล้วก็รู้สึกว่าโอ้ตัวเองแบบไม่ใช่สายนั้นจริงๆนะครับผมชอบแบบคาเฟ่ที่แบบเป็นป่ากว้างๆผมชอบ space กว้างๆครับผม ก็อยากให้เพื่อนๆนะครับเที่ยวเมืองไทยเที่ยวประเทศไทยนะครับ ให้ตังของเรานะครับช่วยเหลือคนไทยด้วยกันเป็นสิ่งที่ดีมากนะครับช่วยกันอุดหนุนคนไทยนะครับ